เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร เธอเลวจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทางทนอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม Smart นะคะ เราก็จะมา ทำการสัมภาษณ์ตามโครงการ The Perfect Man นะคะ เราก็ได้อยู่ที่โรงเรียนศรีดาวิทยานะคะ เราก็จะมาสัมภาษณ์ท่านผู้บริหารนะคะและสัมภาษณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ
ซึ่งในการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้เลือกท่านตามคอนเซ็ปต์ที่ว่า มาดต้องตา วาจาต้องใจ ภายในต้องเยี่ยมนะครับ
และสมาชิกในกลุ่ม Smart เรานะคะ มีทั้งหมด 5 คนนะคะ คือ
สวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์วงศ์น้อยตำแยครับ
สวัสดีครับ ผมนาย supawat cheumpong ครับ
สวัสดีครับ ผมนายบุญยฤทธิ์สร้อยเพชรครับ
สวัสดีครับ ผมนายทศพรปานทองครับ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาววรุดีประดิษฐ์วงศ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มสมาร์ทนะครับ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์ ผู้ประสบความสำเร็จทางด้านการบริหารนะครับ ในการจัดการสถานศึกษานะครับ ผู้ที่ให้สัมภาษณ์ก็คือท่านผู้อำนวยการ สุพลเชื่อมพงศ์นะครับ ผู้อำนวยการ โรงเรียนศรีดาวิทยานะครับ
สวัสดีค่ะท่านผอค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้อำนวยการครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราจะมาขอสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะคะ ที่ประสบความสำเร็จและเป็นบุคคลที่พวกเราชื่นชม ชื่นชอบนะคะ โดยบุคคลที่เราเลือกคือจะมีคอนเซปต์ที่ว่ามาดต้องตาวาจาต้องใจภายในต้องเยี่ยมนะคะ และในการสัมภาษณ์นี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาการจัดการตนเองเพื่อพัฒนางานที่พวกเราเรียนอยู่นะคะ
เราจะเข้าเริ่มสู่กระบวนการสัมภาษณ์กันเลยนะครับ ท่านผู้อำนวยการมีกลยุทธ์ในการจัดการตนเองอย่างไรนะครับ ให้ประสบผลสำเร็จในการทำงานครับ
หลักในการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ เราจะต้องยึดหลัก ธรรมคำสั่งสอนของพุทธศาสนา มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการทำงานที่ใช้อยู่ก็คือหลักของการครองตน ครองคนและครองงานประสานใจ ครองตน ก็ใช้หลัก ของคารวะธรรมก็คือสัจจะธรรมะ ขันติจาคะก็มีความจริงใจ มีความ ข่มจิตข่มใจ มีความอดทนและก็เป็นผู้ที่ให้ นั่นคือครองตนครองคนก็ใช้หลักของพรหมวิหารสี่ ก็คือจะต้องมีความเมตตากรุณา มุทิตาและก็อุเบกขา ครองงานใช้หลักธรรมของพุทธองค์ก็คืออิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสาอันนี้สำคัญ สำหรับในการครองงาน นะเพราะฉันทะเราต้องอย่างหนึ่งเราต้องมีความพึงพอใจในงานที่เราจะทำ นะมีความรักใคร่มีความ เขาเรียกได้ว่ามีความมุ่งมั่นมันจะเกิดความมุ่งมั่นเกิดแรงบันดาลใจได้นะ มีความเพียรคือความวิริยะ นะฉันทะวิริยะจิตตะ การเอาใจใส่ วิมังสาต้องรู้จักตึกตอง ทั้ง3อย่างนะทั้งหลักธรรมทั้ง3อย่างก็อยู่บนพื้นฐานว่าเราต้องนำสิ่งเหล่านี้ไปให้เกิดประโยชน์ก็คือใช้หลักของการประสานใจ กับผู้ร่วมงานกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ครูผู้ปกครองกรรมการสถานศึกษาและก็หน่วยงานองค์กรอื่นๆที่อยู่ในชุมชน นี่คือสิ่งสำคัญในการที่จะทำงานให้ประสบผลสำเร็จ
ค่ะแล้วท่านผอท่านผู้อำนวยการนะคะมีเป้าหมายอะไรในการทำงานคะ
เป้า
ค่ะ
หมายก็มุ่งที่ตัวเด็กนักเรียนเป็นสำคัญ นะเด็กจะต้องเป็นนอกจากคนเก่งยังไม่พอนะต้องเก่งดีแล้วก็มีความสุข คือถ้าเก่งอย่างเดียวไม่มีคุณธรรมขาดคุณธรรมจริยธรรมมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญก็คือจะต้องให้นักเรียนได้เป็นคนเก่งคนดี มีความสุขก็คืออยู่ในสังคมได้ อย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เรายึดทั้งหมดนั้นมันจะต้องเกิดจากนโยบายในทุกระดับด้วยก็คือในระดับบนก็คือระดับกระทรวง ในระดับกรมในระดับโรงเรียน โดยใช้กระบวนการในการที่จะทำงานให้ประสบความสำเร็จนั้นก็คือจะต้องคิดวิธีกลยุทธ์ ยุทธศาสตร์ในการทำงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย บนพื้นฐานหลักสูตรการเรียนการสอน นะมาตรฐานตัวชี้วัดซึ่งเขาได้ดำเนินการมาแล้ว แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องหลักสูตรท้องถิ่นเข้าไปอีก นะก็จะเป็นสิ่งสำคัญให้เด็กได้มีความสุขกับการได้เรียน นะเป็นคนที่ดีสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ค่ะแล้วท่านผอมีแรงจูงใจ ในการทำงานที่จะให้ประสบความสำเร็จยังไงคะ
แรงจูงใจคือเราเป็นข้าของแผ่นดินข้าราชการ เป็นข้าของพระราชา พวกเราก็เทิดทูนกันทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรก็นึกถึงพระองค์ท่าน พระองค์ท่านก็เหน็ดเหนื่อยทำทุกสิ่งทุกอย่าง เราเองก็ต้องนึกถึงเวลาท้อก็นึกถึงพระองค์ท่าน เพราะฉะนั้นเราก็ทำอย่างไรว่าทำให้พระองค์ท่านได้สบายพระทัย นั่นคืออันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่า นอกจากเราเป็นข้าของแผ่นดิน เป็นข้าราชการ เป็นข้าของพระราชาแล้วเนี่ย เราก็ได้อยู่ได้กิน นะอย่างมีความสุขตามอัตภาพของเรานะ ถึงแม้จะไม่มีมากมายก็มีความสุขตามอัตภาพ เพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ให้สมกับที่เราได้รับค่าตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นด้วยเงินทอง ด้วยสวัสดิการ ด้วยความ มีศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการ นั่นคือเราจะต้องทำ
ค่ะ
แล้ว ทางท่านผู้อำนวยการนะครับมีการสร้างแรงจูงใจให้กับบุคลากรในโรงเรียนเนี่ยอย่างไรครับ
แรงจูงใจเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการในการที่จะคัดกรองคนมาเป็นครูมันมีกระบวนการในขั้นที่หนึ่งอยู่แล้ว นั่นคือบ่งบอกว่ามันมีกระบวนการในการคัดกรองบุคคลที่เข้ามาเป็นครูจะต้องมีความพร้อมในหลายเรื่อง และสิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู เพราะฉะนั้นพอเริ่มต้นดีเราก็มาต่อยอด พอต่อยอดก็โดยการได้ให้แรงจูงใจแรงเสริม ซึ่งจริงๆแรงเสริมต่างๆเนี่ยรัฐก็ให้อยู่แล้วนะ รัฐก็ให้อยู่แล้ว ในเรื่องของเงินเดือนในเรื่องค่าตอบแทนสวัสดิการ แต่เราในฐานะผู้บังคับบัญชาก็ต้องเสริม ด้วยแรงจูงใจที่ให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นขวัญกำลังใจในหลายเรื่องนะแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆ นะอย่างเช่นวันเกิดก็ให้รู้ว่าใครเกิดวันไหนอะไรยังไงผู้ใต้บังคับบัญชานะอย่างน้อยได้ทักทาย หรือได้มีโอกาสได้พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบของผู้ใต้บังคับบัญชาก็จะเป็นความภาคภูมิใจว่าเราในฐานะผู้บังคับบัญชาก็ได้ดูแลเอาใจใส่ นะนอกนั้นเราก็ให้หลายเรื่องนะนำไปทัศนศึกษาดูงานเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง นะสนับสนุนให้ศึกษาเรียนต่อ สนับสนุนให้ทำในการเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้น นะการให้จัดสวัสดิการเยอะแยะมากมาย สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบเพราะมีความเชื่อมั่นว่าถ้าครูเราเนี่ย มีขวัญกำลังใจที่ดี มีความรู้ความสามารถก็จะส่งผลไปที่เด็ก เพราะฉะนั้นพอส่งผลไปที่เด็ก
ค่ะ
เด็กก็จะเกิด เป็นไปตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้ นั่นคือความต้องการ
ค่ะ
แล้วสมมติว่าแต่ เกิดความขัดแย้ง ใน ในสถานศึกษาและในโรงเรียนนะครับจะ ท่านผู้อำนวยการจะมีวิธีการขจัดความขัดแย้งนั้นออกไปอย่างไรครับ
เราต้องเป็นหลัก เราต้องเป็นหลัก เราจะต้องไม่โอนเอียงไม่ลำเอียงนะเหมือนกับครอบครัวเนี่ยเราจะต้องเป็นหลัก ผู้ใต้บังคับบัญชาก็เปรียบเสมือนลูก เพราะฉะนั้นเราต้องยึดมั่นถือมั่น ว่าเราจะต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน แต่ว่าความขัดแย้งเหล่านี้เนี่ยมันกลายเป็นความที่จะให้เกิดความแตกแยกนั้นบางทีมันก็ยากๆอยู่นะเพราะเราก็อยู่บนพื้นฐานที่จะต้องว่าเอาความขัดแย้งมาให้เกิดประโยชน์ นะในการที่จะทำงานก็คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวงการศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของแนวความคิดที่ไม่ตรงกัน แต่ว่าก็จบด้วยเหตุด้วยผลที่พูดคุยกัน ถ้าเขาได้มีโอกาสได้พูดคุยเราเป็นตัวเชื่อม ปรับเข้าหากันผลัดเปลี่ยนกันเป็นผู้นำผู้ตามหรือเรียกง่ายๆว่าผู้นำปริวัติต้องยอมกันบ้างในบางเรื่องต้องถอยให้กันบ้าง ต้องฟังความคิดเห็นของอื่นบ้างคือหลักประชาธิปไตยต้องถ้าดร.สาโรจน์บัวศรีนะครับว่า จะต้องมีคารวะธรรม ปัญญาธรรมสามัคคีธรรมตรงนี้แหละก็เดินได้ไม่น่าจะมีปัญหา
ค่ะ แล้วท่านผู้อำนวยการมีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานยังไงบ้างคะ
เป็นนโยบายทั้งในหน่วยเหนือ และเป็นนโยบายของโรงเรียนเองในเรื่องของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสถานศึกษา ทุกระดับเลยทุกระดับหน่วยงานทุกหน่วยงานทุกหน่วยงานก็จะนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในภาวะอย่างนี้
ค่ะ
นะของเราเองก็ใช้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำไปสู่หลักสูตร บูรณาการให้เข้ากับการเรียนการสอนบูรณาการการเรียนการสอนก็คือจะต้องบูรณาการใน3หลักคือ3ห่วง2เงื่อนไข3ห่วงก็คือความพอเพียง ความมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกัน บนเงื่อนไขของ2เงื่อนไขก็คือความรู้กับเงื่อนไขของคุณธรรมให้ครบเวลาเราเข้าไปบูรณาการในการเรียนการสอนก็คือให้เด็กครบตามกระบวนการนี้ว่ามีวิธีการใดที่จะสอดแทรกทั้ง3ห่วงทั้ง2เงื่อนไขนี้เข้าไปอยู่ด้วยกัน นะเป็นการบูรณาการในหลายเรื่องนะครับแม้กระทั่งในเรื่องของการนำกิจกรรมต่างๆมาใช้เช่นกิจกรรมการออมทรัพย์นะกิจกรรมการรู้จักประหยัดอดออมกิจกรรมขยะรีไซเคิลพวกนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ในเรื่องของบุคลิกภาพนะครับ ในสถานศึกษาเนี่ยท่านผู้อำนวยการใน คิดว่ามีความสำคัญต่อสถานศึกษาหรือไม่ครับ
แน่นอน คนเป็นครูจะมีความแตกต่างจากอาชีพอื่น คนเป็นครูจะต้อง ให้ผู้ที่ได้ใช้บริการ ผู้ได้รับผลโดยตรงไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองเรื่องเรียนได้เกิดความเชื่อมั่น เพราะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยในฐานะความเป็นครูคือต้องหนึ่งจะต้องเป็นคนที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมแล้วก็ภูมิฐาน ภูมิรู้จะต้องมีความรู้ ภูมิธรรมคือมีคุณธรรมประจำใจ ภูมิฐานก็ต้อง มีการแต่งเนื้อแต่งตัวที่ภูมิฐานคือดูได้ไม่ต้องไปโก้รู้อะไรมากมายแต่ว่าความเป็นครูถ้าสังเกตดูอาจจะเห็นได้ว่าครูแต่งตัวค่อนข้างจะไม่เหมือนอาชีพอื่นถึงจะมีคำพูดอยู่ตลอดเวลาว่าไปเจอที่ไหนก็รู้ว่าเป็นครูเพราะว่าดูแล้วเป็นบุคลิกภาพซึ่งเป็นความสุภาพเรียบง่ายนะดูได้ มันเป็นสิ่งสำคัญตรงนี้
ค่ะ แล้วท่านผู้อำนวยการมีการพัฒนาบุคลิกภาพให้เป็นที่ยอมรับ อย่างของผู้อื่นยังไงคะ
เบื้องต้นเราต้องทำเป็นตัวอย่างก่อนอันที่หนึ่ง
ค่ะ
ในฐานะเป็นผู้บริหารต้องทำเป็นตัวอย่างก่อน นะทุกอย่างเลยทำเป็นตัวอย่างอันที่สองก็ต้องมีการส่งเสริมพัฒนาทำเรื่องอะไรบ้างส่งเสริมพัฒนาเช่น ส่งครูเข้ารับการอบรมพัฒนาบุคลิกภาพ
ค่ะ
ส่งเสริมให้ครูเข้ารับการ อบรมในเรื่องของปฏิบัติธรรมเรื่องคุณธรรมพวกนี้ ส่งเสริมให้หมดเลยแล้วเราก็ให้กำลังใจ ว่าอย่างนี้ดีนะ อย่างนี้เหมาะสมอย่างนี้ไม่เหมาะสมก็ให้กำลังใจให้เขาเรียกว่าให้วินัยเชิงบวกวินัยเชิงบวกก็คือต้องให้กำลังใจให้แง่คิดให้มุมมองว่าอย่างนี้ดีอย่างนี้เหมาะสมเป็นกำลังใจให้เขาก็ถือว่าเป็นการพัฒนา นะพัฒนาความรู้ก็เหมือนกันในหลักการที่ว่าภูมิรู้ภูมิธรรมแต่ความรู้ก็ต้องส่งครูเข้าอบรม เพราะฉะนั้นจะมีเงื่อนไขว่าใน1ปีครูต้องอบรมไม่น้อยกว่ากี่ชั่วโมงได้รับการพัฒนาได้รับการศึกษาต่อได้รับการอบรมจากหน่วยงานหรือแม้กระทั่งโรงเรียนเองก็จัด ให้มีการอบรมในสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
แล้วทางท่านผู้อำนวยการเนี่ยมีการสร้างความเชื่อมั่นในการทำงานเนี่ย ให้บุคลากรเนี่ยมีความเชื่อมั่นต่อเราเนี่ยอย่างไรครับ
เชื่อมั่นต่อตัวเราเองนะ
ครับผม
ค่ะ
หนึ่งเราต้องมีความที่ว่าเมื่อสักครู่นะตัวเราเองมันจะ ต้องเป็นมาตรฐานให้กับเขาได้ นะต้องมีความสุขุมมีความเยือกเย็น มีความเชื่อมั่นในตัวเองก่อน จะให้คนอื่นเชื่อมั่นเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อน แล้วเมื่อเราเป็นผู้นำแล้วสิ่งหนึ่งก็คือว่า พูดแล้วต้องคำไหนต้องคำนั้น นะแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคน ให้ความเชื่อมั่นให้กับทุกคนและให้โอกาส คือบางครั้งเนี่ยใช้หลักการของการมีส่วนร่วมสำคัญ
ค่ะ
การมีส่วนร่วมไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วก็อยากสั่งอะไรก็สั่งสั่งสั่ง หนึ่งต้องสั่งโดยชอบด้วยกฎหมาย สองก็คือว่าจะสั่งอะไรถ้าหากว่าคนที่เราสั่งไปนั้นมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดมันจะเกิดแรงบันดาลใจว่าเขาจะช่วยเราทำงาน แต่เราสั่งอย่างเดียวบางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจ นะแล้วไม่มีเกิดความเขาเรียกว่ากระตุ้นภาวะทางจิตให้เกิดความอยากทำเพราะการที่คนเราต้องมีพื้นฐานที่จิตอย่างหนึ่งก็คือว่าสั่งมากก็ไม่ชอบเพราะฉะนั้นก็มีส่วนร่วมในการสั่งด้วยตรงนี้ เขาจะได้ช่วยกัน นะ
ค่ะแล้วท่านผู้อำนวยการมีการวางแผนและมีนโยบายยังไงสำหรับการใช้อุปกรณ์สำนักงานคะ
อุปกรณ์สำนักงานใน1ปีเงินเดือนของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะ เงินที่รับงบได้รับมาในกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย 80% เป็นเงินเดือน
ค่ะ
20% เนี่ยเป็นเงินสำหรับ ค่าใช้จ่าย ประมาณนั้นนะโดยประมาณโดยทั่วๆไปโดยหลัก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการโดยการวางแผนให้รอบคอบเพราะว่าจะต้องได้รับ ผลต่อนักเรียนเป็นสำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นเงินอุดหนุนหรือเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะต้องส่งผลต่อกิจกรรมนักเรียนเพราะฉะนั้นการวางแผนการใช้สำนักงานการใช้วัสดุสำนักงานก็ต้องสำคัญด้วยเช่นกันว่า จะต้องไม่ฟุ่มเฟือยไม่สิ้นเปลือง แม้กระทั่งว่าการประหยัดถึงขนาดว่ากระดาษที่ใช้แล้วนะ ถ้าหากว่ายังสามารถใช้หน้าหนึ่งได้ในบางเอกสารในบางเรื่องนะเราก็ยังใช้เพื่อให้เกิดความประหยัด เพราะว่าต้องประหยัดในงบประมาณแล้วก็ต้องมีวางแผนกันใช้ว่า1ปีในแต่ละก็จะแบ่งเป็นกลุ่มงานนะกลุ่มงานงบประมาณกลุ่มงาน วิชาการ กลุ่มงานกิจการนักเรียนกลุ่มงานหน่วยการแต่ละกลุ่มงานก็จะมีแผนของตัวเองว่า1ปีใช้วัสดุกี่สิ้นเปลืองเท่าไหร่ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก็จะเขียนเป็นโครงการเป็นแผนมาว่าจะใช้แบบไหนอะไรยังไงคณะกรรมการบริหารก็จะพิจารณาว่ามีความเหมาะสมอย่างไรก็อนุมัติให้เป็นไปตามนั้น
ค่ะ
เนาะ
ครับผม สุดท้ายนี่คือผมอยากให้ท่านผู้อำนวยการกล่าวถึงนักศึกษาที่กำลัง จะเข้ามาเป็นครูในอนาคตเนี่ยครับว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในการประกอบอาชีพครูครับ
ใจมาก่อน ใจมาก่อน ใจความเป็นครูเนี่ยต้องมาก่อน นอกนั้นก็ค่อยพัฒนาค่อยๆเรียนรู้ ถ้าเรามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครูแล้วในอย่างอื่นจะตามมา จรรยาบรรณวิชาชีพ มีอยู่แล้วเขียนไว้เป็นตัวหนังสือแต่สำคัญก็คือว่าเขียนไว้แล้วเนี่ยเราได้ปฏิบัติตามนั้นไหม เพราะฉะนั้นให้มีความเชื่อมั่นตัวเองว่าเราสามารถที่เป็นต้นแบบเพราะความเป็นครูเนี่ยมันไม่มีเพียงแค่การแค่สอนหนังสือหรือสอนนักเรียนให้รู้อย่างเดียวเราจะต้องมีความเป็นครูครูอยู่ในตัวเราตลอดเชื่อไหมว่าคนเกษียณแล้วเนี่ยเขายังเรียกว่าครูนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นความเป็นครูเนี่ยจะแตกต่างจากอาชีพอื่นมีคนจับตามีคนมอง มีคนเห็นโดยเฉพาะในท้องถิ่นชนบทเนี่ย ก็จะมีความรักความเคารพความศรัทธาในความเป็นครูก็จะเรียกคุณครูเดือดร้อนก็ครู ถูกใจสบายใจก็ครูมีงานก็ครูเพราะฉะนั้นครูเหมือนกับเป็นที่พึ่งทางจิตใจของเขา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเป็นคนเริ่มต้นที่จะมาประกอบวิชาชีพครูเนี่ยขอให้มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นและคิดว่าเราจะเป็นแบบอย่างที่ดี ดีหรือไม่ดี มันคิดไม่ต้องอธิบายความนะดีอันไหนดีก็รู้อยู่แล้วอันไหนไม่ดีก็รู้อยู่แล้วต้องเป็นแบบอย่าง การปฏิบัติตนการปฏิบัติในการครองชีพในการปฏิบัติในการเรียนการสอนทั้งหมด นะแล้วจะนำพาให้เราเนี่ยเป็นครูที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตของความเป็นครูได้
ค่ะ พวกเราขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการที่ให้
อ่าอ่า อ่า
โอกาสพวกเรามาสัมภาษณ์และได้รับความรู้และแนวคิดหลักการทำงานต่างๆนะคะ
ยินดียินดีด้วยความยินดีด้วยความยินดี
ค่ะ พอ
หัวใจคำราม ฟ้าครามไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย
ยัง
อะไรนะ
อืม
นับ
4 3 2
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่มสมาร์ทนะครับ วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์
สมาร์ทนะคะ เราก็จะมา ทำการสัมภาษณ์ตามโครงการ The Perfect Man นะคะ สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาววรุดีประดิษฐ์วงศ์ค่ะ อ๋อ
มาพอดี
เส้นขอบฟ้าสีคราม